ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
โอ้โห ท่านผู้ชมครับ วันนี้กรุณาบัวคำศรีใจดีจริงๆครับ
ทำไม
พิซซ่าถาดใหญ่กับคนไทยต้องกินกับซอสมะเขือเทศนะครับ กรุณาบัวคำศรีครับ ซอสขวดใหญ่ๆเลยขวดใหม่เลยนะ
จ้อ ใจเย็น
ซอสมะเขือเทศหรือเปล่า เอามาเปล่า
ใช่ใช่ใจเย็นๆนี่วันนี้ฉันน่ะใจดีทำให้จ้อทุกอย่างเลยนะ
ดีจังเลยอ่ะ อืม Happy New Year นะ <laughs> ไม่ใช่
ทำไมไม่ออกอ่ะ
อ้าว อ้าวอย่าตลกนะ อย่าตลกนะ
โอ้ย
ซื้อซอสมะเขือเทศทีไรขวดใหม่ เป็นแบบนี้ทุกทีเห็นป่ะ
ไม่ออก
นี่ผมเจตนาเลยนะ นี่จะสร้างตอนใหม่เลย Did you know เลยนะเนี่ย
ทำไม
จริงๆ
เธอรู้เหรอว่าเอาออกไง
รู้สิครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับ ซอสมะเขือเทศขวดใหม่ๆทำไมเขย่ายากจัง
Did
ซอสมะเขือเทศที่อยู่ในขวดแบบนี้ บางครั้งเทออกมายากครับ ต้องเขย่าแรงๆ หลายๆ ครั้ง หรือแม้กระทั่งใช้สันมือกระทุ้งที่ก้นขวด ซอสจึงจะยอมไหลออกมาได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ ที่น้ำปลาหรือซอสอื่นๆ หรือแม้กระทั่งซอสพริกที่บรรจุอยู่ในขวด ก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย นั่นเป็นเพราะว่าซอสมะเขือเทศมีสิ่งที่เรียกว่าทิกซอโทรปี ทิกซอโทรปีมาจากภาษากรีกครับ แปลว่าจับต้องและเปลี่ยนแปลงได้ เป็นคำที่ใช้เรียกของเหลวที่เปลี่ยนระดับความหนืดได้โดยการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของโมเลกุล ลักษณะการก่อตัวของโมเลกุลของของเหลวในแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าโมเลกุลเกาะตัวกันอย่างหลวมๆ ระดับความหนืดก็จะมีน้อยและไหลออกง่าย เช่น โมเลกุลของน้ำเป็นต้น แต่ถ้าโมเลกุลยึดหรือเกาะตัวกันอย่างเหนียวแน่น ระดับความหนืดก็จะมีมากขึ้นครับ การไหลออกหรือเคลื่อนที่ก็จะช้าลง เช่น น้ำมันหรือครีมบางชนิด ของเหลวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะยกตัวอย่างและพูดถึงก็คือน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชนั้นมีความหนืดที่คงที่นะครับ เพราะว่าโครงสร้างโมเลกุลของมันนั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนรูปได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเขย่า หรือว่าตั้งไว้เฉยๆแบบนี้ ความหนืดของมันก็จะคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงสภาพแต่อย่างใดครับ กรณีของซอสมะเขือเทศนั้น โครงสร้างโมเลกุลของมันเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่าแต่เดิมนั้นมันไม่ใช่ของเหลว ดังนั้นถ้าเราทิ้งซอสมะเขือเทศไว้ในขวดนานๆ โมเลกุลก็จะเกาะตัวทำให้หนืดกลายเป็นแป้งเปียก เทออกยาก เราต้องเขย่าขวดแรงๆ เพื่อให้ความหนืดในชั้นโมเลกุลคลายตัว และไหลง่ายคล้ายของเหลว
มัวแต่พูดจะไม่เทเธอเทฉันเนี่ย
ทำยังไงก็ทำไม่ได้หรอกพี่เชื่อผมสิ
มันก็ต้องออกสักวันหนึ่งอะจ้อ
เอางี้ ผมมีเครื่องช่วย นี่
อะไร
เครื่องตีโมเลกุล
บ้านฉันเรียกตะเกียบ
นั่นแหละทำลายโมเลกุลสิ จะได้กินไง
ก็ตีตีอย่างเงี้ยใช่ไหม
นั่นไงล่ะ เห็นปะ
เอ๊
Yes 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 เห็นไหมมันเกิดกับเฉพาะขวดซอสมะเขือเทศขวดใหม่เท่านั้นนะ ซอสอื่นไม่เป็นนะเนี่ย
เขาฉลาดฉลาดฉลาด
อือหือพร้อมนะ กินนะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราได้นะครับ ทาง Facebook และ Twitter ที่ขึ้นอยู่นี้ครับ ถ้าอยากจะกินพิซซ่า อยากจะกินซอสมะเขือเทศอย่างผมนะครับ เขียนจดหมายมาครับ ทางอีเมล address และจดหมายที่ขึ้นอยู่นี้เช่นเดียวกันนะครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Did you know คุณรู้หรือไม่